ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ต้องเป็นผู้หญิง
วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องของขวัญ
อ๋อโทษปิดก่อนปิดก่อน
แกะกล่องของขวัญ มี FC คนหนึ่งให้มานะคะ FC คนนี้น่ารักตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ น่ารักกับยายมาตลอดนะคะ วันนี้
เฮงเฮงแสนสวย
เฮงเฮงแสนสวยแสนน่ารักของคุณยายจำรอง เพราะว่ายายก็มาแต่ อะไรนะ มาแต่ศาลเนาะ
น้องเฮงนี่อยู่ที่
อยู่ที่เชียงใหม่
เชียงรายเปล่าเชียงรายหรือเชียงใหม่
เชียงใหม่พี่ เขาอยู่เชียงใหม่นะคะ
ไม่
ยายเจ้าก็จะมาเปิดกล่อง
เฮงเฮงแสนสวย คอยจะจำสลับเฮงเฮงกับซันซันเลย ซันซันอยู่มาเลเซีย อืม เฮงเฮงเอ้ยตาจะหลับอยู่แล้ว น้ำไปแช่ก่อน ไป บอกเอง เพราะว่าวันนี้โควิดแตกเลยนะกรุงเทพอ่ะ โควิดอะระเบิดเถิดเทิง
แต่งแต่งแต่ง กล่องดีจังเลยหนาวะ นี่ขนม
อื ม
นี่ขนมมาให้พี่ติ๋วกินค่ะ
เออ่
นี หนึ่งขน
อืม
ม
อืม
สองก็ขนม
อืม
นอกนั้นไม่ได้มีขนมอุ้ยของยายชอบอ่ะ
อืม
นี่ ยายไลฟ์สดแล้วยายก็จะอมแล้วยิ้ม
อมยิ้ม
อมแล้วยิ้มนี่อมแล้วยิ้มอันนี้ก็ของสวยของงามของคุณยาย เสื้อ นี่ก็เสื้อ
เปิดโชว์เลย
เปิดโชว์ทำไมเปิดโชว์ดิ ดูโหพี่ พี่นี่
เออ
พี่ไปดูดิเห็นยายมั้งฮะนะ
อืม อืม
อุ้ยพี่ก็นำลายนำใจเชื่อ
โอ้โหเห็นหมดเลย อืม
เอ๊ะสวยไหมพี่
อืม
นี่ค่ะของเฮงเฮงทำมาให้คุณยายนะคะน่ารักเลิศ
อื มเลิศ
เลิศทั้งสองอันเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
อุ้ยพี่นี่วันแม่เลยใส่นี่เลย พี่มือมา พี่มือมาพี่
อืม
โอ
ใส่ที่หัวสิ้เล่า ใส่ที่หัว
เดี๋ยวเอาให้ แนะซะก่อนอันนี้ก็มัดข้างหลัง
อืม
อันนี้ก็ข้างหลังในคู่กันพี่เนี่ยอันนี้ก็คู่อันนี้
อืม อืม
อันนี้ก็คู่อันนี้เฮ้ยเลิศนะโอ้โหน่ารักจังเลยว่ะ
อื ม
โอ้ไม่มีอะไรที่จะน่ารักขนาดนี้พี่จ๋า
อืม อืม
นี่เสื้อเลยล่ะ
อืม
เสื้อคุณยายโอ้โหเฮงเฮง
อืม
ไม่รู้ใจให้พี่ติ๋วอันหนึ่งมา
เอาเหอะเอาไว้ใส่นะเนี่ย
นี่ค่ะ
อืม
เชื่อ เนี่ย มันมี
อ่าอันนั้นออกมาดูอีกตัวนึงตัวนึงน่ะสีแดงน่ะน่ะ
โอ้นี่นี่นี่พี่
อ่าอ่า
คู่กันเลย
อืม
เอาสีไหน
นั่นเอาเสื้อนั้นมาโชว์อีกโชว์อีกเนี่ยน่ะน่ะ
งามเลิศค่ะ ใครเอ่ยงามเลิศคือปัตตภี
โชว์ให้มันได้แปะ
เดี๋ยวใจเย็นๆสิ ยังไม่ได้โชว์เยอะแยะ คนไร้ทางใจ ใจร้อนยิ่งกว่าวัยรุ่น เขาก็จะให้เบิ่งบทนี่แหละ
กลัวมันจะไม่พอ
นี่โอ้โห
อืม
ชุดนอนนี่
อืม
ชุดนอนบ่
ใช่
ชุดนอนยายหรือชุดนอนพี่
ชุดนอน
ชุดนอนคนไม่ได้นอน
<laughs> ชุดนอน
โอ้โห คนไม่ได้นอนชุดนอนค่ะ
อืม อมยิ้มนี่ให้ใครเนี่ยอมยิ้มเนี่ย
อมยิ้มนี่ให้ยายพอยายชอบไลฟ์สดแล้วก็ยิ้ม อมไป โอ้ยพี่
เออ
ไม่ได้ว่าชุดนอนนะใส่เต้นได้พี่
อืม ใส่เล่นคอนเสิร์ตน้องเฮงเอ้ย
ใส่เล่นคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
เฮงเฮงเอ้ย
เฮงเฮงเอ้ยมันถูกใจยายทุกอย่างค่ะ ยายชอบบท อันนี้เลย นี่คืออะไรอ่ะ
อืมเสื้อเสื้ออ่ะ เราจะต้องแกะทุกอย่าง อือหือสวยอ่ะ อือหือ
โอ้เลิศนะ
อืมใส่กับกระโปรงดำได้เนอะ
โอ้ยพี่ อันนี้คู่กับอันนี้มา
อืม
ฮะ
สีชมพูนุ่น
ไหน
อีกอันหนึ่งนุ่น
ไหนอีกนะไหน
ที่คาดผมอ่ะ
ที่คาดผมเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
ไม่อันไหนอีกอันนะ
แน่ก็นี่ไงอันนี้
อืมอืม
อันนี้
พูดถึงมัน
ใส่กับอันนี้ก็ได้
พูดถึงก็ได้ทุกอันแหละ
ได้ทุกอัน
อืม
ชอบมาก
อืม โอ้ อือหือ เลิศ
เอาออกคนเถอะ เดี๋ยวจะไปซักพรุ่งนี้ตัวเนี้ยจะใส่
อืมอืม
และอันนี้มานี่เดี๋ยว
อืม
อันนี้เลิศค่ะ โอ้นี่เลิศเลยค่ะคุณพี่
อืม
แมทค่ะพี่
อืม
แมท
น่ารักอ่ะ
นี่พี่
อืม
เขาทำด้วยฝีมือนะคะ
อุ้ย
อะไรพี่
น่ารัก
เออ
อื ม
อันนี้ต้องยายลอง
อือหือ
ได้เลยมาคู่อัน แมท ที่โลดขนมนะ แต่แมทนี่ห้ามกิน เอา คือออกมาได้วะ ต้องสีนี้ดิ อันไหนก็ได้วะพูดถึงแล้วเนาะ
อืม อันไหนก็ได้ อันนี้คืออย่าง
โมฮู มะกล้วย
ใช่กล้วยเหรอ
เม็ดนี้ซักได้ค่ะ โอ้โหพี่งามจังเลยอะ
อืม
เนี่ย
อืม มันจะเลิศไปมั้งหัวหูปากเปิดโอ้ย แต่ว่าคุณเอ้ย
เจ้าบอกคุณลุงจ้องเอาไปซักพรุ่งนี้ซักโมเน่
อืม กินอะไรมันน่าจะเป็นปลาว่ะ ปลาเนี่ย
เออปลาพี่เอาไปกินพุ่นเลยปลาน่ะ
อืม
กินที่โต๊ะโห
อืม อืม
เพราะว่ามันยังใหม่เดี๋ยวยายก็จะไปซักพรุ่งนี้เนาะ
อืม
แล้วก็ตากแดดไว้ กินเจ๊กอะมาเอามาใส่จมูกไม่ดีพี่ แต่ว่าเฮงๆนะเขาเย็บได้พี่นี่ซักได้
อืม
พรุ่งนี้นะจะเอาไปซักหมดเลยนะคะ หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่
อืม
ห้า หก
อืม
โอ้โห เจ็ดอันนั้นอ่ะ
อืม
ห้ามเลือก
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวฮอตแปดแล้วบ่
10
ฮะ
10
10ยายก็ขอขอบคุณเฮงเฮงแสนสวยนะ วันนี้ที่ได้ทำเพื่อยาย ทำที่คาดผมส่งเสื้อส่งขนมมาให้พี่ติ๋วด้วยค่ะ ก็ขอให้น้องเฮงเฮงจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สวยถูกใจคุณยายจำลองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเฮงๆเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ